ไฮ้วันนี้ช่างเป็นวันวุ่นวายสุดๆ มีคนพูดไว้ว่าความเสี่ยงสูงย่อมมาพร้อมรางวัลที่สูงเช่นกัน ฉันถูกสถานการณ์บีบบังคับไม่ต้องเป็นฝ่ายบุกและมันก็คุ้มค่า ขอเช็ค status หน่อยละกันไหนดูซิว่าได้อะไรมาบ้าง หืม ฉันเก็บมันไว้ก่อนแล้วออกไปหาหอยทากที่แยกตัวอยู่ตามลำพังเพื่อไล่อีกตัว เฮ้ เอาละทำตามแผนเดิม เล็งยิงกดเข้าไปในปากของมันเพื่อให้เกิด damage สูงสุด แต่ดูเหมือนว่าคราวนี้ฉันจะช้าไป ฉันไม่สามารถหลบเมื่อกดที่มันพ่นออกมาได้และโดนกรดเหนืดของพวกมันเข้าไปเต็มๆ ไม่ใช่แค่เหนียวหนืดจนขยับตัวไม่ได้ แต่มันยังแสบร้อนอีก ลบสิบ เอช พี แผ่นเกราะบนส่วนนอกของฉันละลายไปบางส่วน และฉันก็เสีย เอช พี ไปถึงสิบหน่วย ก่อนที่มันจะหยุดกัดกร่อน แค่กดหยดเดียวกับลดพลังชีวิตฉันไปตั้งหนึ่งในสาม ฉันก็อยากจะ up level อัพเกราะเพื่อแข็งแกร่งเพื่อเพิ่มการป้องกันให้มากขึ้นอยู่หรอก แต่มันมีสิ่งสำคัญกว่าอีกหลายอย่างให้เลือก โชคดีที่หลังจากกินทากไปแล้ว ซึ่งใช้เวลาพอสมควร แต่ฉันก็ฟื้น เอช พี กลับมาได้แปดหน่วย ตอนนี้สภาพร่างกายของฉันเกือบกลับมาเป็นมดที่สมบูรณ์แบบอีกครั้งแล้ว ยังมี skill พื้นฐานอีกหลายอย่างที่ฉันอยากจะได้ แต่ฉันจะไม่พลาดโอกาสในการอัปเกรดอาวุธที่ดีที่สุดของฉันแน่นอน ยิงกด ยิงกดขั้นสูง ค่าใช้จ่ายหนึ่ง เอส พี skill ยิงกดที่ได้รับการอัปเกรดจะช่วยเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีด้วยกลรวมถึงเพิ่มระยะโจมตีให้ไกลขึ้นอีกด้วย ซื้อเลย ด้วยระยะยิงที่เพิ่มขึ้น ฉันสามารถโจมตีจากที่ปลอดภัยกว่าเดิมได้ แต่ยังเพิ่มโอกาสยิงโดนเป้าหมายเป็น skill ที่สุดจะ perfect ถ้าฉันมี skill point มากกว่านี้ก็คงดี ถ้ารีบ up level ให้เร็วที่สุดแล้ว ตอนนี้หลาย skill ก็อัพถึงเลเวลสี่แล้ว ฉันอยากจะอัปเกรดทุกอย่างถ้าเป็นไปได้ การปล่อยให้ เอช พี เอ็กซ์ พี สูญเปล่าไปโดยไม่อัปเกรดอะไรเลยมันเป็นอาชญากรรมชัดๆ ชีวมวลหนึ่ง การปล่อยให้ เอ็กซ์ พี ให้สูญเปล่าโดยไม่อัปเกรดอะไรเลย เอาละคราวนี้มาถึงเรื่องสำคัญชีวมวล ฉันอยากจะอัปเกรดตาให้เป็นบวกสี่ การมีสายตาที่เหนือกว่า monster ตัวอื่นทำให้ฉันสามารถหาเหยื่อที่แยกตัวอยู่ตามลำพังได้ง่ายๆ และยังช่วยป้องกันไม่ให้ศัตรูแอบเข้ามาประชิดตัวฉันได้อีก ความได้เปรียบในการรับรู้คือสิ่งสำคัญ แต่ถ้าฉันอยากจะสู้และหาชีวมวลให้มากขึ้น การเพิ่มพลังโจมตีของกฎก็เป็นทางเลือกที่ดีกว่า ยังเหลือชีวมวลอีกหนึ่งหน่วย ฉันสามารถนำไปเพิ่มให้ขาเกาะหรือขากรรไกรได้ บวกหนึ่งที่ขาเป็นสิ่งที่น่าดึงดูด ฉันควรจะเคลื่อนไหวได้มากขึ้นอีกหน่อย ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการสอดแนมและล่าถอยให้ในการต่อสู้ ส่วนบวกหนึ่งที่ขากรรไกรมันไม่ค่อยน่าลงทุนเท่าไหร่ เพราะสิ่งเดียวที่ฉันกัดได้ตอนนี้ก็มีแค่กิ้งก่าหนาม แถมยังหายากอีกด้วย ที่ทำให้ฉันเหลือตัวเลือกแค่สองตัวเลือกเท่านั้น ตาบวกสี่หรือต่อต่อมมรกตบวกสามพร้อมขาบวกหนึ่ง และสัญชาตญาณของฉันบอกให้เลือกสายป้องกันไว้ก่อน ฉันกำลังจะเข้าไปในพื้นที่ใหม่ ต้องมีทุกข้อได้เปรียบเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยเฉพาะการมองเห็นศัตรูก่อนที่พวกมันจะเห็นฉัน ตัดสินใจแล้ว ต้องการซื้อตาบวกสี่หรือไม่ ชีใช้ชีวมวลสี่หน่วย เอาละเจ้าหนูตกลง โอ้โอ้โอ้ ฉันไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกคันที่เกิดขึ้นตอนลูกตาขยายใหญ่ขึ้นและเปลือกแข็งปรับตัวเพื่อรองรับมันยังไงเลย ท่านแกนดับได้โปรดหยุดความทรมานที่เธอฉันเกลียดการกลายพันธุ์ถึงว่าจะสุดยอดมากก็ตาม ในที่สุดก็จบสักทีและตอนนี้ฉันมองเห็นได้ชัดขึ้นแล้ว ฉันสามารถมองเห็นส่วนท้ายของตัวเองในขณะที่ยังหันหน้าไปข้างหน้าอยู่ได้ ถึงฉันจะยังไม่สมบูรณ์แบบแต่ก็ดีกว่าตอนแรกที่เกิดมาในโลกนี้ <laughs> นายมาไกลจริงๆแอนโทนีอีกไม่นานไม่นานเท่านั้นเราจะได้กลับไปหาฝูงมดของนายแล้ว ถึงเวลาเดินเข้าหา เอ็กซ์ พี และชีวมวลแบบเร็วจี กลับไปที่อุโมงค์หลักกันฉันอยากจะได้โบนัสชีวมวลจากการล่าศัตรูหน้าใหม่ให้คุ้มค่า และตอนนี้พลังฉันเต็มถึงแล้วมันอาจจะถึงเวลาลองสู้กับหนูทางห่างมืดสักตัวแค่ต้องหาตัวที่แยกออกมาโดดเดี่ยว โอ้นั่นมันอะไรนะฉันรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนของการต่อสู้ที่เกิดขึ้นข้างหน้าต้องมี monster สองตัวกำลังต่อสู้กันอยู่แน่ๆ ไปแอบดูหน่อยละกัน ตะขาบกรงเล็บสี่ตัวกำลังต่อสู้กับ monster ที่ดูเหมือนหมาป่าสามตัวงั้นเหรอแถมการต่อสู้ยังดุเดือดมากอีก ถึงเวลาที่มดน้อยตัวนี้จะเข้าไปแทรกแซงบ้างแล้ว ฉันจะเคลื่อนตัวอย่างเงียบเชียบและขยับออกไปไกลอีกหน่อยจะใช้ความสามารถของ skill มาให้เป็นประโยชน์สูงสุด เอาละทีนี้ก็รอจังหวะที่สมบูรณ์แบบ สองฝั่งเริ่มแยกตัวออกจากกันแล้ว ฉันต้องลงมือเดี๋ยวนี้ Perfect ผู้หมาป่ากำลังฉวยโอกาสจากช่องว่างในแนวรบ และหนึ่งในนั้นกำลังมุ่งไปที่ตะขาบใบบาดเจ็บเพื่อแยกมันออกจากพวกเดียวกัน เอาละเจ้าหมาป่าไม่สนใจการขู่ของตะขาบและตะโกนกระโจนเข้าใส่ มันไม่ยอมให้ตะขาบมีเวลาตั้งตัวเลยซะด้วยซ้ำ ฉันถึงกับสตันเลย เป็นการโจมตีที่ช่างน่ากลัวจริงๆถ้าฉันโดนแบบนั้นบ้างคงถูกบดขยี้เป็นแพนเค้กแบนๆแน่นอนเอ้ยน่ากลัวชะมัด ดูเหมือนว่าตะขาบเองก็สภาพไม่ต่างกัน ตอนนี้เจ้าหมาป่านั่นคงกำลังคิดในใจส่วนน้ำหน้าเจ้าแมลงโง่ก็จะสั่งสอนให้เจ้ารู้เองว่าการท้าทายข้าเป็นความคิดที่ผิด แต่ก่อนที่มันจะจมซ้ำเพื่อปิดฉาก เฮ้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  ขอโทษที่ขัดจังหวะความภาคภูมิใจของแกนะเจ้าหมาป่าแต่ฉันยังไม่อยากให้การต่อสู้จบลงตอนนี้หรอก แน่นอนการยิงกดแค่ครั้งเดียวไม่พอที่จัดการเจ้าหมาป่าได้แต่ตะขาบก็ยังไม่ตายเช่นกัน นี่เป็นจังหวะสำคัญตอนนี้ตะขาบล้มไปตัวหนึ่งการต่อสู้ก็กลายเป็นสูสีขึ้นมาทันที ดูเหมือนพวกตะขาบจะเริ่มลังเลเล็กน้อยแต่พวกหมาป่าก็ยังสู้ต่อ ตะขาบเห็นจังหวะแล้ว ระหว่างที่มีโอกาสฉันควรรีบลงจากเพดานและมุ่งหน้าไปยังรอบนอกของสนามรบ การต่อสู้ยังคงดุเดือดต่อเนื่องไม่มีหยุด และหลังจากที่ฉันกัดไปไม่กี่ครั้งตะขาบที่ใกล้ตายก็สิ้นชีพลง คุณได้สังหารตะขาบกรงเล็บระดับสามคุณได้รับ เอ็กซ์ พี การต่อสู้อีกฝั่งก็ใกล้จะถึงจุดไคลแม็กซ์แล้ว ตะขาบสามตัวที่เหลือกำลังสู้สุดชีวิตโจมตีด้วยหนามพิษเพื่อขับไล่พวกหมาป่า หลังจากถูกโจมตีจนขาหัก monster ที่โดนพิษเล่นงานก็แทบจะขยับตัวไม่ได้ ทั้งสองฝั่งบาดเจ็บสาหัสแทบไม่เหลือแรงต่อสู้แล้ว พวกมันเริ่มหมุนวนกันไปมา จับตามองและรอจังหวะโจมตี ราวกับว่ามีปืนสตาร์ทล่องหนลั่นขึ้น monster ทั้งสองก็พุ่งเข้าตะลุมบอนกันทันที ใครกันที่จะเป็นฝ่ายชนะกันนะ และสุดท้าย ไม่มีใครชนะเลย ทั้งสองฝ่ายล้มลงสิ้นเรี่ยวแรงไม่สามารถสู้ต่อได้อีก ดูสิ นี่มันเป็นฉากของการสังหารหมู่ที่ไร้เหตุผลชัดๆ ทุกตัวใกล้ตายไม่มีเรี่ยวแรงจะป้องกันตัวเองอีกแล้ว คิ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 โอ้เจ้าพวกโง่ พวกแกตกอยู่ในเงื้อมมือของขากรรไกรฉันมาตลอด monster พวกนี้เหลือเลือดอีกแค่นิดเดียว และตอนนี้ฉันก็กำลังจะได้เก็บเกี่ยว เอ็กซ์ พี และชีวมวลแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน คุณได้สังหารลูกหมาป่าโลกันเลเวลสี่ คุณได้สังหารลูกหมาป่าโลกันเลเวลสาม คุณได้รับ เอ็กซ์ พี คุณได้สังหารตะขาบกรงเล็บเลเวลสาม คุณได้ เอ็กซ์ พี เลเวลถึงขีดจำกัดแล้ว เปิดเมนูวิวัฒนาการ อะอะไร ท่านแกนดับ นี่มันเรื่องจริงเหรอ ฉันสามารถวิวัฒนาการได้แล้วเหรอ?